สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bannatawan Channel นะครับผม พบกับผมอีกแล้วครับกับหนุ่มโก้คนเดิม วันนี้ผมก็จะพาพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ มาพบกับเทคนิคในการเก็บผักหวานป่าที่อยู่ข้างหลังของผมนะครับ อายุประมาณ 4 ปีแล้วครับที่ผมปลูกไว้เป็นต้นแรกๆเลยที่ผมปลูกไว้ มาดูเทคนิคกันเลยนะครับ ว่าเก็บผักหวานป่ายังไงให้เขาแตกยอดตลอดทั้งปีนะครับ ให้ได้เก็บกินตลอดทั้งปี จะมีวิธีการยังไงครับ เชิญติดตามรับชมได้เลยครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูผักหวานของเราที่เราจะทำการเก็บ ยอดนะครับผม นี่ ดูเลยนะครับ อันต้นนี้อายุ ประมาณ 4 ปีแล้วนะครับ เป็นชุดแรกๆที่ ผมได้ทำการปลูกไว้นะครับผมจะมีทั้งหมดประมาณ 20-30 ต้นนะครับ โดยใช้ ต้นแคบ้านนะครับ เป็นพืชพี่เลี้ยงของเขา ปีนี้หน้าฝนนี้ผมว่าจะตัดทิ้งแล้วนะครับสำหรับต้นแคบ้าน เพราะว่า ถ้าดูนี่ครับ ถ้าดู ลำต้นหรือเง่าของต้นแคบ้านเริ่มจะมาเบียดกับ ต้นผักหวานป่าของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวกลัวว่ามันจะมาแย่งอาหารเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการปลูกพืชพี่เลี้ยงใหม่โดยให้ห่างกว่านี้ โดย จะใช้ต้น มะขามเทศหรือต้นตะขบนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามรับชมอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูนะครับผม เดี๋ยวมาดูเทคนิคกันเลยนะครับ ว่าทำไมผักหวานของเราถึงได้แตกยอดงามขนาดนี้นี่ครับ ดูเลยนะครับ นี่ สวยงามมากๆนะครับ นี่ครับ ดูเขาแตก อันนี้บอกกันเลยนะครับว่าทางผมไม่ได้รดน้ำอะไรเลยนะครับ อันนี้ก็จะเข้าเดือนเมษาแล้ว ก็ยังแตกสวยงามจริง ๆนะครับ นี่ครับ ดูไม่มีระบบน้ำอะไรเลยนะครับ สำหรับเทคนิคในการเก็บยอดผักหวานของเรานะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ เก็บแล้วเขาสามารถแตก ยอดออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็คือนี่ครับ ให้พี่ๆน้องๆเก็บแบบนี้นะครับ นี่ก็คือหัก ลงไปเลยนะครับนี่ครับ หักก็คือถ้ามุดยอดนี้ครับนี่ครับ หักอย่างนี้เลยนะครับ เขาเรียกว่าอะไรหักให้สุดกับที่เขาติดกับกิ่งเขาอะครับ อย่าหักครึ่งนะครับ ถ้าหักครึ่งแล้ว ผักหวานชุดต่อไปเขาจะไม่แตกยอดออกมานะครับ ผมลองแล้วนะครับ คือเขาจะชะงักในการแตกยอดเลยนะครับ ให้เราหักแบบ จนแบบสุดของกิ่งของเขาเลยครับเนี่ยครับ อย่างที่ผมอย่างนี้ เทคนิคง่ายๆนะครับ แล้วเราก็จะได้เก็บผักหวานแทบทุกอาทิตย์เลยนะครับ อันนี้ผมเริ่มเก็บประมาณเดือนมีนานะครับ อันนี้จะเข้า 5-6 ครั้งแล้วนะครับ ที่ผมเก็บ ประมาณ 3-4 วันครั้งที่ผมเก็บนะครับ ถือว่าบ่อยพอสมควรเลยนะครับ ถ้ามีอย่างนี้ประมาณสัก 30-40 ต้นนะครับโอ้โหได้ขายชัวร์อันนี้ก็ เก็บกินแล้วก็แจก พี่ๆน้องๆข้างๆบ้านนะครับผมเพราะว่าก็มีไม่ค่อยเยอะนะครับชุดนี้ นี่ครับดู ก็เก็บประมาณนี้แล้วครับนี่ เลือกยอดที่เขา ใหญ่ๆก่อนนะครับเอาไปกินแล้วสัก 2-3 วันต้องไปเก็บอีกทีหนึ่งครับที่เขากำลังแตกนะครับ แต่ลักษณะการเก็บอย่างที่บอกนะครับก็คือให้ นะครับ ให้เด็ด ให้แบบนะครับพอเด็ดเสร็จปุ๊บประมาณพี่ๆน้องจะสังเกตนะครับ ผมนี่คือ เด็ดจนสุดกิ่งของเขาเลยนะครับ อย่าพี่ๆน้องอย่าทำอย่างนี้นะครับนี่ครับบางท่านอาจจะทำอย่างนี้ นะครับ นะครับ อย่าให้เหลือไว้อย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเหลือไว้อย่างเงี้ย จากนั้นนะครับเขาจะไม่แตกนะครับตรงเนี้ยคือเขาจะไม่มีการแตกยอดออกมาเลยนะครับแล้วเราก็จะไม่ได้กินผักหวานนะครับให้อย่างนี้เลย โอเคครับผม เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ และมีอีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่เป็นตัวเร่งในการแตกยอดของผักหวานป่าของเราให้มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็คือว่า ก่อนเก็บครั้งแรกนะครับให้พี่ๆน้องๆครับเด็ดใบอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับ ออกทั้งต้นเลยนะครับให้เหลือไว้เฉพาะ กิ่งของเขานะครับ เนี่ยครับ ทั้งต้นเลยนะครับอย่าให้มีสักใบเลยก็ได้นะครับผมคือให้เหลือเฉพาะกิ่งแบบนี้ครับถ้าดูโดยรวมพี่ๆน้องๆจะเห็นนะครับเห็นไหมครับที่ผมเด็ดใบของเขาออก ผักหวานป่าของเราจะเหลือแต่เฉพาะลำต้นแล้วก็กิ่งของเขานะครับถ้าทำแบบนี้แล้วนะครับมันจะเป็นการเร่งการแตกยอด ของเขาได้ดีเลยนะครับสังเกตว่ายอดของเขาจะออกตามเนี่ยครับเมื่อไม่มีใบแล้วครับเขาก็จะพยายามแตกยอดออกตามข้อ กิ่งของเขานะครับเนี่ยครับไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะครับ <laughs> ถ้าพูดผิดก็ขอโทษด้วยนะครับผม บางครั้งผมก็ใช้ศัพท์ผิดเหมือนกัน โอเคครับนะครับ สังเกตว่าไหมครับเริ่มเขาก็จะแตกมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับนี่ เห็นไหมครับ อันนี้คือกำลังจะแตกใหม่แล้วครับ นี่ครับได้กินตลอดเลยครับคือถ้าเขามีข้อตาตรงไหนเขาก็จะแตกตรงนั้นเลยครับ หลังจากที่เราเด็ดใบออกเรียบร้อยแล้วนะครับไม่เกิน1 เดือนนะครับเราก็เริ่มทยอยเก็บผักหวานได้เรื่อยๆเลยนะครับผม นี่อีกเทคนิคหนึ่งดีๆนะครับผม เดี๋ยวยังไงผมขอเก็บผักหวาน ก่อนแล้วกันนะครับดูว่าต้นนี้จะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะ โชว์เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูตอนท้ายคลิปนะครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับการเก็บผักหวานป่า นี่เนี่ยครับเอาให้พี่ๆน้องดู เกือบเต็มกะละมังเลยนะครับ ถ้าซื้อก็น่าประมาณสัก50-60 บาทเลยนะครับผม อันนี้แค่ต้นเดียวนะครับ ต้นที่เห็นอยู่ข้างหลังของผมเนี่ยครับเห็นไหมครับ แค่ต้นเดียวเองนะครับ เยอะมากสวยด้วยครับ นี่ โอเคครับผมหวังว่าวิดีโอนี้อาจจะมีประโยชน์กับพี่ๆน้องๆไม่มากก็น้อยนะครับผม ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Bannatawan ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ ขอให้พี่ๆน้องๆมีความสุขกับการทำเกษตรนะครับผม สวัสดีครับ